เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ channel PunzaHoney อยู่กันครั้งหนึ่งกับเกม bloons td ภาค 6 ครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ เราจะสามารถทะลวง challenge ในรูปแบบแบบไหนได้นะครับ เปิดกล่องขึ้นมาอู้เดนซามังกี้เป็นมังกี้เอ220ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไหนดูซิ โอ้จำกัดจำนวนบ้างบางตัวครับ ไม่จำกัดจำนวนของการใช้วิลเลจแต่วิลเลจเนี่ยมองเห็นแค่ เฮ้ย พอได้อยู่นะ ตอนนี้ผมพอจะรู้อยู่ครับว่าจะเล่นยังไงอย่างน้อยเราก็มี banana farm ให้ได้ใช้อย่างเต็มที่ New game ครับ พอเห็นอยู่พอเห็นช่องทางอยู่ครับ อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ที่สุดแต่เราจะสู้ครับ ก็เอา hero ไว้ประมาณข้างหน้าไปเลยแล้วกัน ด่านนี้เอาตามความจริงเลยนะผมค่อนข้างหนักใจด่านนี้นี่เป็นหนึ่งในด่านที่ค่อนข้างยากมากครับของเกมนี้ แต่คงจะพอทำได้แหละ ไป ลิงฟรีผมเอาไว้นี่ดีกว่า หรือว่าจะไว้ข้างล่างดีไว้คอยยิงตัวที่หลุดดีกว่า อ่ะ โอเค ด่านนี้ไม่ง่ายครับด่านนี้เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายครับ โอเค แรกๆครับเราต้องหา ทางในการซื้อบานาน่าฟาร์มออกมาให้ได้ครับ แล้วก็รีบเก็บเงินจากเขา ด่านนี้ผมต้องการเงินประมาณนึงเหมือนกันไม่ได้เยอะมากแต่ ก็ต้องการ โอเค การป้องกันเบื้องต้นถือว่าโอเคผมว่าเจ้านี้ปรับเป็น first ดีกว่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ โอเค เร่งความเร็วต่อครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับด่านนี้เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายครับ เนื่องจากระยะทางของการเดินบลูนทั้งสองเส้นทาง มันประสานกันแบบแปลกๆครับมันทำให้ลิงของเราเนี่ยมันจะบางทีมันจะงงได้ว่าการยิง first เนี่ยมันต้องยิงตัวไหนมันจะเน้นการยิงตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะ เพราะมันจะถือว่ามีการเดินทางมาที่ไกลกว่า มันจะงงครับ ด่านนี้มันจะยากตรงจุดตรงนี้เลย โอเคผมจะซื้อบานาน่าฟาร์มออกมาสัก กี่ต้นดีล่ะ เดี๋ยวค่อยดูกัน 2 โอเค ต้องมี banana farm อย่างน้อยประมาณ 4 ต้น จะแอบพอได้อยู่ครับ อย่างที่บอกครับทุกคน ด่านนี้ผมแอบกังวล การจะไปให้ได้ถึงแค่ด่าน 40 นั้นไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่จะไปให้ได้ด่าน 100 อันนี้ท้าทายมากครับ คือบานาน่าฟาร์มต้องแม่นทุกต้นเลยจริงๆ ผมพลาดต้นที่2ไป ต้นต่อไปต่อจากนี้ต้องทำให้ได้ดีครับ และจะพยายามกดความสามารถหนามานี้ตลอดเวลา ไม่อยากเสียโอกาสในการที่จะใช้เลยครับ เนี่ยเริ่มหลุดแล้ว เริ่มมีหลุดแล้ว แล้วก็หลุดจริง อุ๊บ banana farm โอเค โอเคครับ 4 ต้นก่อนแล้วกัน ผมจะไม่ซื้อเยอะไปกว่านี้เท่าไหร่ ผมจะทำการอัปเกรด banana farm พวกนี้ครับ โอเค หลุดบ้าง แต่ก็หวังว่า ดาร์จะคอยช่วยได้บ้างเหมือนกัน ด่านนี้ไม่ง่าย 2,465 ครับ เก็บตังค์ครับอีกนิดนึง มือซ้ายมือขวาผมนี่ทำงานประสานกันเต็มที่ครับ ทั้งๆที่ด่านนี้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ โอเค สโลว์นิดนึง โอเค ต้นหนึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องการกดแล้วครับ ต้นต่อไปที่จะเล็งคือต้นนี้ ยังดีนะหลุดไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ แฮปปี้ครับ ไม่ มันก็พอมีหลุดอ่ะ พวกลิง ไอ้บลูนพวกนี้นี่มันก็ร้ายเหมือนกันนะ ด่านนี้หลุดเยอะไป ด่านนี้หลุดเยอะไป ผมต้องตั้งการป้องกันเพิ่มครับ คือด่านนี้มันมีปัญหาหลายเรื่องมาก ทั้งการโจมตีที่แปลกๆแล้ว การปรับ first แย่มาก อย่างหนึ่งมันยังมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังมีไอหินนะเนี่ย <laughs> มาคอยขวางการมองเห็นอีกด้วย เราต้องซื้อตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมอัปเกรดด้วย โอเค แล้วก็กดความสามารถของหนาม น่าช่วยได้อยู่เพิ่มนินจาขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง น่าจะดีขึ้นครับ จะได้แบบว่าอยู่ยาวๆ โอเค ถือว่าดีนะ เพราะว่าการอัพ นินจามาทำให้ต่อสู้กับตัวพรางตัวเบื้องต้นได้อย่างดีครับ โอเค มีนินจาช่วยได้เยอะจริงๆ happy นิดนึง 4 3ต้นแล้วครับ เดี๋ยวต้นที่4ให้กลายเป็น tier 3สายล่างก็โอเค เพิ่มการป้องกันข้างบนขึ้นมาหน่อยนึง โอเค ตัวนี้ hero เรายิงสบายครับ ไม่กังวลในจุดนี้ โอเค ได้ครบแล้ว ทีนี้ได้เงินเร็วขึ้นแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าเราจะเพิ่มการป้องกันให้ได้ยังไงบ้าง ตัวนี้ยิงเป็น strong ดีกว่า เราก็ทำการ วางหนามเสริมเอาไว้ เผื่อการป้องกันเพิ่มขึ้น ผมกำลังรีบคิดอยู่ว่าผมควรจะสร้างอะไรต่อจากนี้ครับ ใจบอก Banana Farm ครับ คือไอเดียการจะสร้างสมบูรณ์แบบของสุดท้ายของผมอะมันอยู่ในหัวละ ต้องทำออกมาให้ได้ครับ แต่มันอยู่ในหัวแล้วล่ะ 4ต้นพอ เฮ้ย 6ต้น Banana Farm 6ต้นแล้วจบเลย พรางตัวต้องมอบหน้าที่ให้กับนินจาไปก่อน ไม่ต้องกลัวครับ เขาไหวแน่นอน โอเค แล้วผมอัพอันนี้ด้วยดีกว่า ให้มันมีแบบวางหนามไว้ที่พื้นเผื่อเอาไว้ อันนี้ทุกต้นปกติผมจะอัพไว้ตอนละช่วงหลังนะ แต่ผมจะขออัพไปช่วงแรกก่อนเลยแล้วกัน เพื่อยิ่งอยู่นานยิ่งใช้ยาวครับ โอเค ทีนี้เก็บตังค์ยาวๆ ได้ทีละ26อาจจะยังไม่ได้สูงมาก แต่ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ อุ๊ย หลุดเยอะ ต้องอัปเกรดเขาละ 2,300 วางหนามสิ โอเค โอเค เป็น tier 4 มีนินจา tier 4 คอยดักไว้ตรงขาออก อันนี้ผมก็ happy นะ ต่อไปผมต้องเริ่มวางตัวที่ดีที่สุดของเราละ ตัวที่จะช่วยให้ด่านนี้นี่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ผมคิดออกที่อยู่ในหัวนะ คือการใช้เจ้านี่เนี่ยแหละ วางไว้สัก ตรง นี้แหละ เพิ่มระยะ ให้มองเห็นพรางตัวไม่จำเป็นจริงๆหรอ เอาก็ได้ไม่เป็นไร วิลเลจเรายังไปกับสายล่างได้เพื่อให้เงินเพิ่ม แต่เรื่องการเงินผมโยนทุกอย่างให้กับ Banana Farm อย่างเดียวครับ ตอนนี้ คุณเข้าใจไอเดียแล้วใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า ต้องดู ระยะไม่ได้ครับ ระยะขาดไปนิดนึง ผมน่าจะพลาดแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรใช้สิ่งที่มีครับ ไม่เอา ขอโทษ เสียเงินเปล่าฟรีไปนิดนึง โอเค ถ้าอย่างนี้ได้ มันต้องไปกับสายบนเนี่ยแหละแปลก ผมไม่ค่อยไปกับแบบนี้ไง ในรูปแบบนี้ผมไม่ค่อยใช้ แต่ครั้งนี้ผมจะยอม โอ้โห วางผิดเลย ผมจะยอมหักกฎตัวเองครับ โอเค ค่อนข้างเข้มนะ ผมว่าเข้มมาก เราชนะแบบธรรมดาแล้วครับ แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่าน 100 ให้ได้ครับ โอเค ทีนี้ผมว่าการป้องกันของเราแอบยอดเยี่ยมมากขึ้น เดี๋ยวเราจะทำการ เพิ่ม banana farm ขึ้นมาครับ ไม่ได้เพิ่มนะ หมายถึงว่าอัปเกรดให้เป็นระดับที่สูงขึ้นขึ้นไปอีก นินจายังดีที่ว่าสามารถใช้สายล่างได้ เดี๋ยวเราจะใช้ครับ ช่วงนี้การป้องกันดีแล้วล่ะ มี crossbow มาเพิ่ม ถือว่าช่วยได้เยอะ โอเค โอ้โห ได้ไอเดียครับ ได้ไอเดีย เยี่ยมเลย เรามี Alchemist ให้ใช้ได้ เราใช้ประโยชน์ของ Alchemist ให้ได้สูงสุดเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นจะทำทุกอย่างได้ ต้องมีการเงินที่ค่อนข้างเข้มมากครับ จินตนาการจะพังทันทีครับ ถ้าเราไม่มีเงินพอที่จะทำ สิ่งที่อยู่ในหัวเราให้ออกมาครับ อย่างเจ้านี่สามารถ โห มีกาวซีโร่ให้ใช้ด้วย โห ด่านนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ โอเค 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 แต่ว่ามีได้เต็มที่สูงสุดแค่3ตัว เสริม การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมเช็ค Alchemist โอเค Alchemist ใช้ได้ไม่จำกัด โอเค นินจามันไม่น่าจำกัดสายเลย ถ้าไม่จำกัดสายนี่ยังจะพอแบบว่าสร้างสรรค์ได้เยอะกว่านี้ครับ นินจาไม่โดนการ buff ด้วยสิ ไม่เป็นไร นินจาไม่ใช่พระเอกของผมในด่านนี้นะ จริงๆอ่ะผมว่าจะดันให้เป็น Crossbow Master คู่กับ เฮ้ยเฮ้ยหลุดแฮะ แต่นินจา def ไว้ได้ครับ เยี่ยม นินจาเป็นตัว def ของผมอ่ะ เป็นตัว def แบบตอนใกล้จะจบ เขาจะเป็นตัวพระเอกในจุดนั้น ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ เราต้องปรับให้เป็น First โอเค เซรามิกด่านนี้เราผ่านได้ 50 เราผ่านได้ เราวางนาเนียได้แล้วด้วย เยี่ยม นาเนียอยู่ในจุดตรงกลางเลยครับ โชคดี ไม่รู้ว่าโชคนี้ได้มายังไงนะครับ แต่ผมถือว่า happy เลย โอเค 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 การเงินดีละ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำเป็น tier 5ไหม หรือว่าจะจบแค่ tier 4ของ Banana Farm มี option ให้เล่นเยอะ ถ้าทำเป็น tier 5ได้คือค่อนข้างเข้มเลยครับ เข้มแข็งสุดๆ ลองดูครับ ต้องลองดู ลองเก็บเงินดู ไม่ได้มากขนาดนั้น น่าจะไหว ด่าน55ครับ พอเก็บเงินช่วงนี้เสร็จปุ๊บ ใช้เลย จับจ่ายอย่างเดียว ผมว่าแล้วต้องหลุด เฮ้ย นินจา นินจา ช่วยได้อยู่ นินจา ช่วยได้อยู่ โอเค นินจาทำให้ไม่หลุดครับ เยี่ยม เจ้าพวกนี้เดี๋ยวต้องเป็น crossbow master ในสักทีหนึ่งแหละ ผมขาดเงินอีกแค่ไม่มาก นิดเดียว ได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว ได้แล้วนี่ ต้องซื้อก่อนจบด่านครับ โอเค ทีนี้การเงินผมโอเคละ อยู่ที่การสร้างสรรค์ การวางทุกอย่างที่เหลือ เจ้านี่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ผมบอกให้ การ combo รวมกันระหว่าง วิลเลจ แล้วก็เจ้า Alchemist เนี่ย คือ perfect เลย คือ perfect เลยครับ นินจาผมจะเก่งมาก แล้วผมอัพอันนี้ให้ Primary แข็งแกร่งครับ แล้วเดี๋ยวอัพให้เขาเป็น tier 5 ให้เขาเสริมการโจมตี แล้วคุณจะเห็นเวทมนต์ครับ ว่ามันจะเก่งกันขึ้นมากมายขนาดไหน จริงๆ อันดับแรกที่ผมอยากจะให้มีก่อนเลยนะ คือการอัพ ชื่ออะไรนะ Alchemist ให้กลายเป็น tier 5 ครับ เพื่อที่จะทำให้เขา buff ทุกคนได้โหดยิ่งกว่านี้ แล้วก็ซื้อพวก Crossbow Master ซื้อนินจาให้กลายเป็น tier ที่สูงที่สุด โอเค จุดที่วางก็เหมือนกับเป็นจุดวางป้องกันครับ โอเค การป้องกันยังดีอยู่ ผมว่าเราจะซื้อ อุ้ยได้แล้ว โอเค น้ำยาติดตลอดกาลแล้วครับ ทีละอย่างเลย ทีละอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ด่านนี้ เป็นไปได้สูงมาก ได้แน่นอน ชนะแน่ โอเค ชนะแน่ ชนะแน่ ค่อนข้างแบบว่ามั่นขึ้นมามากขึ้นเลยครับ แล้วเดี๋ยวขออัพวิลเลจก่อน ให้กลายเป็น tier 5ก่อน โอเค วิลเลจได้รับการ buff ของ Alchemist ด้วยครับ สุดยอดเลยน่ารัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่าผมจะวางวิลเลจข้างๆเขาเพื่ออะไรรู้ไหม แค่วางไว้เฉยๆพอครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อเพิ่มระยะให้กับวิลเลจให้มันไป buff ให้กับนินจาข้างล่างได้ สมบูรณ์แบบ โอ้โห สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบมากๆ แค่วิลเลจอันเดียวตรงนั้นน่ะ โอ้โห นินจาเอาเป็น tier 5ก็เก่ง แต่ Crossbow Master ผมก็สนใจ เอานินจาก่อนแล้วกัน ให้มันแบบว่าเป็นตัวที่ def ได้เข้มๆไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มอัพ Crossbow Master ละ โอเค การจะสร้างการป้องกันก็วางไว้ข้างใกล้ๆกับ Alchemist เอาไว้ เพื่อให้เขาทำการโยนน้ำยา buff ได้ สวยงาม สวยงามมาก และเจ้านี่สามารถเล่นสาย Spectre หรือว่า Operation Dark Storm ได้ ได้หมดเลย แต่ขอ Crossbow Master ก่อน เพราะเจ้านี่คือพระเอกของเราครับ ระยะกว้างมากครับ บวกกับ Alchemist buff ให้ เวอร์มาก เยี่ยมเลยอะระยะนี้แบบว่า สุดยอดแห่งการล้ารานครับ bloons คงจะไม่พอใจเยอะอยู่เหมือนกัน ดูการโจมตีครับ เยี่ยมเลย ได้2ตัวแล้ว เยี่ยมแบบไม่รู้จะเยี่ยมยังไงแล้วครับ จากด่านที่ดูเป็นไปไม่ค่อยจะได้ครับ เราสามารถทำให้เป็นไปได้แบบสุดยอด นี่ผมวางเผื่อไว้ได้ไหม ไม่ต้องให้โดนกันบัฟก็ได้ ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจเอามือไปวางครับ ผมเอาเจ้าซับมาไว้ดีกว่า อันนี้จริงๆอะว่าจะเอาเป็นสายบนนะ แต่ว่าพอได้มาอย่างนี้ผมเอาเป็นสายกลางครับ ได้เลยอะอัพได้เลยอะสมบูรณ์ แค่นี้พอ แล้วผมขายเจ้านี่ทิ้งไป เพราะมันได้รับการบัฟของอันนี้แทน อุ๊ย ไม่ถึง แหม ที่มันถึง เพราะมันมีเจ้านี่อยู่จริงๆนั่นแหละ ไม่เป็นไร อันนี้ซื้อไว้เฉยๆ ขอโทษทีที่ขายครับ โอเค ถือว่าแก้ไขได้อยู่ เอาละ ควรซื้ออะไรอีกดีครับเนี่ย รู้สึกสมบูรณ์แบบมากเลย เอาเชอยู่นี่ มันเป็นจุดของนินจานะสำหรับผมมาตรงนั้นอะ เอาเป็นสายไหนดี จริงๆอะถ้าเอา Ground Zero ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆเลย ในเมื่อเราพูดอย่างนั้นแล้วก็จริงๆก็ควรนะ แต่ใจบอกว่าอยากเป็นสายบน คู่กับกลางไป เอาเชวิตบัฟถึงนะ แต่วิลเลจไม่ถึง กดผิด เอาเป็น center นี่แหละ และก็สุดท้ายเสริมวิลเลจเข้าไปครับ เพื่อให้ เครื่องบินเราโจมตีได้ ตัวพังตัวตีได้ก็โอเคแล้ว เพิ่ม attack speed ให้เขา สมบูรณ์นะ สมบูรณ์มาก ด่านนี้กลายเป็นว่าวิลเลจเนี่ยเติมเต็มทุกอย่าง ให้กลายเป็นสมบูรณ์แบบสุดๆเลยครับ ทีนี้เพิ่มเครื่องบินตัวสุดท้ายไป วางไม่ได้ดีเท่าไหร่ วางไว้ แค่ได้ของอาร์เชมิสผมก็โอเคละ อันนี้จะเป็นสายบนแล้วกัน เป็น2ตัวไปครับ แล้วก็เสริมวิลเลจ ถึงปะ ถึง เยี่ยม เพิ่ม attack speed ครับ แล้วก็ให้มันถึงระยะ ทีนี้เรามาเสริมนินจากันเถอะ นินจาผมจะเพิ่มเข้ามาตรงนี้ แน่นอนครับ tier 5สายล่าง แข็งแกร่ง แข็งแกร่งเลยล่ะ แล้วผมก็จะเพิ่มนินจาอีก ตอนแรกผมกะไม่เอานินจามาเป็นตัวแบบว่าหลักนะครับ แต่พอมีอัลเชมิสคอย buff ให้แล้ว แล้วมันสมบูรณ์นะครับ ก็เลย อุ๊ย ไม่ถึง ทำไมไม่ถึงอะ ตอนแรกผมเห็นระยะมันถึงนะ โอเคได้ละ เยี่ยม ผมให้อัลเชมิสมัน buff ให้ได้ครับ เมื่อกี้มันไม่ถึงระยะ buff เหมือนขาดไปนิดนึง โอเค วางได้ตัวไหมตรงนี้ ได้ เยี่ยม โอ้โห แอบพอดี โอเค การป้องกันสวยมาก งดงามสุดๆครับ เรือดำน้ำ ถ้าจะให้ดี ไม่เอาดีกว่า ผมว่าการป้องกันของผมค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยครับตอนนี้ มันแทบจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับ เหลือแต่การป้องกันที่ รุนแรงมาก งั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่ม ตรงนี้เอาชีวิตมันไม่ถึงไง ไม่เป็นไร ผมเอาตัวนี้ก็ได้ โอ้โห มันได้แค่นี้นี่นะ เพิ่มแม็กซ์เข้ามา แล้วก็เพิ่มใครก็ได้ครับที่แบบว่าอยู่ในระยะของ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็น อยู่ในระยะของอัลเชมิสแล้วก็ วิลเลจ เอาให้หมด เอาให้เต็ม ไอช่องนี้แคบมาก แต่เราสามารถ เฮ้ย ผมเผลอขายมันเหรอ แหมเผลอกดผิดครับ โอเคแคบมากแต่เราสามารถจัดการการวางแล้วก็วางลงไปได้ครับเยี่ยม ด่าน 85 ละเหลือนินจาสักตัวหนึ่ง เอาให้อยู่ในวงของอัลเชมิส ผมลืมไปเลยอะว่านินจามันได้รับการ buff ของ ดูวิดได้ด้วย พูดได้ มันจะเพิ่มระยะการโจมตีครับ สำหรับผมถือว่าสมบูรณ์มากเงินมีเป็นแสนเลยครับ เงินเยอะแยะพลังชีวิตเป็นพันครับ การป้องกันผมถือว่าไม่ด้อยเลย ทุกอย่างเสริมกันดีมาก ยอดเยี่ยม อัลเชมิสก็ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยได้ดีมากๆอีกหนึ่งตัวของด่านนี้นะครับ ผมว่าจะเสริมอัลเชมิสเอาไว้ตรงนี้ ถ้าตรงนี้ได้รับ buff อัลเชปะ ไม่ได้ ไว้ตรงนี้แหละ โอเคขอแค่นี้พอ ขอแค่นี้พอให้เขาแบบมีความสามารถกุ้งกิ้งนิดหน่อยพอครับ ด่าน 90 แล้วเรากำลังจะเจอ DDT ดูนะว่าป้องกันจะเป็นยังไง โอ้โหง่ายมากง่ายมากเลยครับ มันทำให้เรารู้เลยว่าการป้องกันอย่างเงี้ยมันสมบูรณ์มากเลยไม่เคยใช้อย่างนี้มาก่อนเลยนะ โหแต่พอทำมาแล้วนี่ผม happy กับสิ่งที่เห็นมากๆเลยครับ ทุกอย่างมันเหมือนมันได้รับการ buff ที่สมบูรณ์แบบทั้ง วิลเลจที่ช่วย buff เรื่องการมองเห็นพรางตัวและก็ยังมี อัลเชมิสสายบน tier 5ที่ช่วย buff ในเรื่องการโจมตีพวกเหล็ก ครบเลยได้อย่างนี้มาครบเลยครับ ยอดเยี่ยม ผมไม่ซื้ออะไรแล้วครับผมรู้สึกว่าการป้องกันพอละ DDT ทำอะไรผมไม่ได้ก็จบละ รวดเร็วมาก เยี่ยมยอด สเปกเตอร์สวยงาม โอ้โหคือทุกอย่างลงตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ ซุปเปอร์ลงตัว บอกเลย ด่านนี้ 95 เดี๋ยวมาดู DDT กันนะว่ามันจะผ่านมาได้ยังไง 1 มันโดนของเนี่ยมังกี้ซับอะใช้ First Strike ใส่ก่อนแค่นี้ก็เจ็บแล้วครับ แล้วก็ยังจะโดนทุกๆอย่างยิงอีกคือมาได้แค่แป๊บเดียว DDT ก็พังครับจำนวนมาเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะมีปัญหากับเราละ เพราะด่านนี้ DDT มามากสุดแล้วในการไปถึงด่าน100 และแบบสามารถเก็บได้อย่างรวดเร็วสบายๆ และเดี๋ยวด่านที่น่าจับตามองอีกด่านนึงคือด่าน 98 ว่าจำนวนที่มากขนาดนั้นของพวก bloon มันจะมาได้ขนาดไหนบ้าง หนึ่งตัวที่ช่วยได้ดีมากคือ Crossbow Master ที่โจมตีได้กว้าง เจ้านี่โจมตีตลอดเวลา เจ้านี่กุ้งกิงได้ 200,000 ละ แล้วก็เครื่องบินที่ยิงอยู่ตลอดเวลา พวกนี้ก็จะเยอะเนี่ย 300,000 จะ 400,000 เอา ที่เหลือคือ support ล้วนๆครับ support ล้วนๆครับ โหด่าน 97 ผ่านแบบรวดเร็วมากครับ และดูด่าน 98 ด่านที่เป็นหนึ่งในด่านอันตรายที่ bloon ออกมาเยอะมาก ดูท่าทางจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ CMG เริ่มพัง ทุกอย่างเรียบร้อย โอ้โห ผมชอบมากเลยที่วิลเลจสายบนของเราได้รับการ buff ของอัลเชมิสแล้วจบเลย ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ ผมว่าการเงินบางทีมันก็เกินไปครับ ผมมีเงิน 300,000 โดยที่แบบ มันทะลุไปแล้วมันไม่ได้ใช้อะไรถึงขนาดนั้นนะครับ ด่านนี้ให้เรายิงไปสักพักหนึ่งจนมันเกือบพังและใช้ First Sight Ability ครับเพื่อจบ โห มันไม่พังตัวข้างใน โอเคง่ายเลย ได้ Insta Monkey tier 3 003 ก็ถือว่าอีกก้าวเดียวก็จะกลายเป็น Specter แล้วเนาะ ขอให้เป็น tier 4ได้ไหมพอเป็น tier 3แล้ว tier 4ที่ราคามันโดดเยอะมาก แต่ได้ tier 3มาก็อ่ะไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ดี ต้องขอสรุปเลยนะว่าด่านเนี้ย เราทำการใช้ combo ของ Village กับ Alchemist ได้สมบูรณ์แบบมากๆเลยจริงๆครับ Alchemist โชว์ความสามารถได้อย่างเต็มที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่มีปัญหาด้านการโจมตีแถมยังเสริมให้ตีได้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีก ผมถือว่าด่านนี้ perfect ทุกอย่างลงตัวมากๆเลยครับ โอ้ เอาละครับ แล้วก็จบกันไปนะครับกับการเล่นในวันนี้นะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม